เชิญเลยครับ ไม่ดีนะครับ เอาพี่ดิว เชิญเลยครับเชิญเลยครับ นั่งเลยพี่ สวัสดีครับ
All I wanted was some company, to find somebody to be good to me.
ให้ผมช่วยนะพี่
There you were, just right in front of me. What could have thought that we were meant to be? You were just the kind I'd like to meet. Sweet and funny, quite the mystery. But somehow it will prove too much for me.
ที่เธอคอยอยู่ข้างฉันคอยถามว่าเหนื่อยไหมฉันรู้สึกดีทุกครั้งถึงไม่ได้พูดอะไรออกไป ไม่จำเป็นเลยคำหวานที่เธอทำมันน่ารักกว่าอะไรความรู้สึกดีที่เก็บไว้ จะไม่มีใครนอกจากเธอ
ไอ้เบฟ
เฮ้ย ไม่ใช่เวลางานเหรอแล้ว
มึงเป็นไรอะเบฟโอเคเปล่า ฮะ กูขอโทษนะที่กูละเลยมึงขอโทษที่เอาแต่ใจ ขอโทษที่บ้าแต่งานแล้วก็ขอโทษที่รู้ตัวช้าด้วย
เออ กูเข้าใจ ก็มึงต้องทำงานนี่
ไม่โกรธกูใช่ไหม
ไม่โกรธ แต่นอยนิดหน่อย เพราะว่านอกจากเรื่องงาน ก็ดูเหมือนว่ามึงจะสนิทสนมกับไอ้ไม้เลื้อยเป็นพิเศษ
เลิกคิดเรื่องคุณไม้ไปได้เลย เขาชอบรุ่นพี่ที่บริษัทไม่ได้ชอบกู เลิกสนใจเรื่องคนอื่นเถอะ สิ่งหนึ่งที่มึงกับกูมีเหมือนกันก็คือ เวลาเลือกอะไรแล้วจะเลือกเลย ไม่เปลี่ยนใจทีหลัง
พอแล้วมั้ง
โอ้ย ไปกันเบฟ เดี๋ยวผมมานะครับ
มองทำไม
ผมไม่เล่นรุ่นใหญ่หรอกพี่
พี่จา ตื่นแล้วเหรอครับ เฟิร์นโทรมาบอกผมอะ ว่าพี่ไม่รับสาย ผมก็เลยมาดูพี่แทนพอผมมาถึง ผมก็ตะโกนเรียกพี่ แต่พี่ก็ไม่ตอบอะไร ผมก็เลยปีนรั้วเข้ามา แล้วก็เห็นพี่นอนเป็นลมอยู่ในบ้าน กินโจ๊กก่อนนะพี่จะได้กินยา อ้าว
แจ็คทำโจ๊กเองเหรอ บ้านพี่ไม่มีข้าว แก๊ส ครัวพี่ทำให้ไหมอ่ะ
พี่จ๋า อันนี้ผมสั่งมา
แล้วไป
นี่พี่ห่วงครัวมากกว่าผมเหรอ น้องไม่ต้องกินแล้ว
จืดเป็นบ้าเลย
งั้นก็ไม่ต้องกิน
อืมไม่เอาอ่ะ ป้อนเลย
ครับ ได้เลยครับ ขอบคุณนะครับ เป็นไง เหนื่อยไหม
ไม่เหนื่อยเลยครับพี่ยศ
ต่างกันไหมกับตอนที่มาอยู่ตอนแรก
ต่างกันลี้ลับเลยครับ พี่ยศครับผมมีเรื่องอยากจะถาม คือสมัยที่พี่เล่นลิเกอะ ตอนนั้นคณะเป็นยังไงเหรอครับ
อืม ก็โอเคนะ อาจจะไม่ได้มีชื่อเสียงเท่ากับรุ่นของจา แต่ก็ มีคนรู้จักพวกเราไม่น้อยเลยนะ
แล้วรุ่นคุณพ่อล่ะครับ
ตอนนั้นน่ะคณะลิเกอ่ะไม่ได้มีงานเยอะขนาดนี้ ก็ต้องอาศัยเน้น เล่นลิเกปิดวิกเอาอ่ะ
คืออะไรเหรอครับ
เราก็จะอาศัยไปเช่าที่ ตั้งโรงลิเกเอง แล้วก็ ขายบัตรหาค่าเก้าอี้ บางทีก็ ไม่ได้เก็บค่าเก้าอี้ก็มีนะ
เอ้า แล้วถ้าไม่ได้เก็บค่าเก้าอี้ พี่จะเอาเงินมาจากไหนเหรอครับ
ก็ อาศัยจากพวงมาลัยเงินไง ถ้าหากเราเล่นดี คนดูชื่นชอบ เขาก็จะให้มาลัยเงินมา
แล้วอย่างนั้นมันจะคุ้มค่าเหนื่อยเหรอครับ
ถ้ามองแค่เงินน่ะ มันก็ไม่คุ้มหรอก แต่ลิเกตอนนั้นน่ะ เขาไม่ได้มองแค่เงินไง
พี่ยศครับ ขอบคุณพี่มากๆเลยนะครับ ผมรู้แล้วครับว่าจะช่วยคณะยังไง
ถ้าไอเดียมึงไม่ดี กูกระทืบมึงแน่
กูด้วย
ไหนแจ็ค มีไอเดียอะไรลองพูดมาสิ
ผมอยากให้พวกเรากลับไปลองเล่นลิเกแบบปิดวิกกันดู ถ้าตอนนี้เรายังไม่มีงาน เราก็ต้องเอาตัวเองออกไปให้คนดูเห็นแบบนั้นดีไหมครับ
โอ้โห ลิเกปิดวิก <laughs> คำนี้ไม่ได้ยินมานานมากเลยเนี่ย
พี่เป็นคนเล่าให้แจ็คฟังเองแหละ
ผมเชื่อว่าคนดูยังไม่ลืมพวกเราหรอกครับ แต่คนดูเขาแค่อยากเห็นพวกเรากลับไปเป็นเหมือนเดิม ถ้าเรากลับไปที่จุดเริ่มต้นของเราใหม่ มันก็ยังดีกว่าเราไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับ
ถ้ามาเวนี้ กูก็กลัวว่าพวกเราจะเหนื่อยฟรีอะดิ
ผมเก็ตที่ลูกพี่พูดนะ แต่ผมว่า ถ้าเราไม่ได้ทำอะไรเลย ผมกลัวว่าคนดูจะลืมพวกเราไปจริงๆผมเชื่อว่าทุกคนไม่ได้อยากให้เป็นแบบนั้นแน่ๆและสิ่งที่สำคัญกว่านั้น ลิเก คือชีวิตของทุกคนที่นี่ไม่ใช่หรอครับ
พี่ว่านะ มันอยู่ที่พวกเราแล้วล่ะ ว่าจะลองเสี่ยงดูไหม
กูได้หมดอะ แล้วแต่มึงอะ
ยังไงก็ไม่มีอะไรจะเสียแล้วนี่ งั้นเรามาลองกัน
โอเค ไปเว้ย กูไปละ
ไปด้วย เก่งมาก
พี่จาครับ พี่จา มีอีกเรื่องหนึ่งที่ผมอยากจะขอร้องพี่ ลิเกปิดวิกครั้งนี้ ผมขอเป็นพระเอกลิเกได้ไหมครับ มันอาจจะฟังดูไม่เข้าท่า แต่ผมอยากทำมันจริงๆผมรู้สึกว่า นี่เป็นโอกาสสำคัญของผม ที่ผมจะได้แก้ไขในสิ่งที่ทำผิดไป ผมไม่ได้พิสูจน์ให้แค่พี่เห็น แต่ผมอยากพิสูจน์ ให้ทุกคนเห็น ว่าผมทำได้
แจ็ค นี่มันไม่ใช่เรื่องเล่นๆนะ คุณคิดดีแล้วใช่ไหม
ได้โปรดเห็นใจคนทั่วไปที่ไม่พิเศษ ขอฉันเป็นพระเอกในหัวใจพระเอกอย่างเธอ
คณะลิเกสร้อยแสงสุริยะเขาจะกลับมาเล่นลิเกกันอีกครั้ง มีแต่กระแสด้านลบออกมารัวๆค่ะ
ถ้าพรุ่งนี้ไม่มีคนไปดูเราพี่จะรู้สึกแย่ไหมครับ
เราทุกๆคน จะเล่นลิเกไปด้วยกันนะ
ได้โปรดเห็นใจเอาฉันไปรับไว้ดูแล แพ้ฉันเธอจะแย่แค่จะยิ้มก็ปริมหัวใจ ได้โปรดเห็นใจคนทั่วไปที่ไม่พิเศษ ขอฉันเป็นพระเอกในหัวใจพระเอกอย่างเธอ ขอเป็นพระเอกในหัวใจเธอ ได้ไหมเล่าเออหากเธอหัวใจยังว่าง ก็เคยได้เห็นใครเขาใช้เพลงนี้จีบกัน งั้น